แต่จริงๆเนี่ยอันนี้ให้กองพื้นนะครับ แต่ถ้าว่าเราห่มข้างนอกเนี่ย ถ้าพูดตามตรงเนี่ยถ้าจีวรราบพื้นอาบัติ นะครับ แต่เราไม่ต้องไปละเอียดขนาดนั้นนะครับ นะแต่ว่าเราก็ระวังไว้นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ประกบเหมือนเดิม เมื่อกี้หลวงพี่สอนอย่างนี้ใช่ไหมครับ สมมติเราห่มเฉียงบ่าของหลวงพี่เนี่ยจะเอาลงมาเลย นะครับ จะมาลงนอกเอาไหล่ออกมาเลยนะครับ เราจะหมุนอย่างนี้ก็ได้ แต่จริงๆบางคนก็หมุนอย่างนี้ นะครับ เพื่อว่ามันจะมีที่พิง นะครับ แต่ถ้าว่าคนเก่าๆแล้วเนี่ยเขาก็จะหมุนอย่างนี้เลย หรือว่าเราเมื่อยเราก็หมุนอย่างนี้ได้นะครับ แต่ทุกอันมันจะมาหยุดแค่อย่างที่พระอาจารย์บอก เราจะหมุนไม่เกินตรงนี้ ถ้าหมุนเกินตรงนี้แล้วเนี่ยไอ้คู่บ้างเนี่ยนะ มันจะแน่นแล้ว มันจะยกไม่ขึ้นละเนี่ยเราก็จะหมุนแค่นี้ เห็นไหม หมุนแค่นี้ แล้วเวลาแล้วถ้าเราจะห่มเฉียงบ่าเราเอามือเนี่ยนะครับ ไปจับข้างใน จับประมาณช่วงนี้ นะครับ ใต้ขอบลงมาหน่อย นะครับ จับแล้วขึ้นยกขึ้นมานะครับ แล้วเราก็มาจับตรงนี้ให้มันสวยๆเห็นไหม ให้มันพอรักแร้เรา มันจะต่ำใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรตรงนี้เราใช้เวลายก เราก็ยกขึ้นให้สูง ถ้าคนเก่าแล้วอย่างนี้ก็ได้ยังไงก็ได้ นะครับ เราทำมืออย่างนี้นะครับ หมุนอย่างนี้ก็ได้ นะครับ ให้มันเป็นเฉียงอยู่อย่างนี้ พยายามเนี่ยสมมุติว่าเป็น พยายามดึงตรงนี้ให้ตึงก่อน ให้มีความรู้สึกว่าผ้ามันรัดตูดละ นะครับ พอมันรัดตูดแล้วเราขึ้นมาระดับเอว นะครับ อันนี้เป็นทริคนะครับ ขึ้นมาระดับเอวนะครับ แล้วก็ขึ้นมาระดับอก พยายามพระใหม่เนี่ยพยายามนี่นะกระตุกกระตุก มันจะได้ไม่หย่อนเห็นไหมครับ ใช่ไหมครับ พอเรามือเราตึงแล้วเนี่ยเอาแค่นี้นะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะยกไม่ขึ้นละ ถ้าเราไปมัดอย่างนี้มันตึงละมันไม่ได้ละ เอาแค่มือเราตึงนะครับ อยู่ตรงราวนมอ่ะนะครับหมุนไปตรงมือจะอยู่ตรงราวนมเนี่ยแล้วค่อย ดันเข้ามานะครับมาอยู่เหนือราวนมตรงนี้นะครับ แล้วก็แบมืออย่างนี้ นะครับ แบมืออย่างนี้นะ เพื่อให้ร่องผ้าอยู่ในมือ แล้วก็บิด แต่ไม่ต้อง action ขนาดนี้นะ คือบิดไหล่เพื่อให้ผ้ามันลงมาอย่างนี้ นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ปล่อย พอปล่อยมือแล้วก็มาจับเหมือนว่าเราจะแบ็คแฮนด์เห็นไหม เพราะเวลาเราสะบัดเนี่ย เราก็จะสมมติใครยัง ไม่มีแรงเราก็บิดตัวหน่อยเอาไม้ออกก็ได้ ใช่ไหมครับ แล้วเราก็อย่างเงี้ยเหมือนเราตีปิงปองแบ็คแฮนด์เราก็สะบัดพร้อมยกมือ เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ค่อยดึงขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็มาม้วนบวกตรงนี้ให้มัน แล้วเสร็จแล้วเราก็มาจัด ให้มันตรงๆนี้อันนี้ง่ายๆของง่าย นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า